ครับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนะครับในไลฟ์นะครับช่วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้อัปเดตสถานการณ์ปุ๋ยเหมือนเดิมครับผมวันนี้นะครับมีที่โอ้โหเสียงดังมากครับเพราะร้านอยู่ติดถนนครับมีแรลลี่ทุกเช้าครับมีเรื่องที่น่าต้องตกใจนะครับวันนี้ <laughs> บางท่านตกใจอีกแล้วตกใจทุกอาทิตย์เลยนะครับผมไม่ได้มาอัปเดตราคาให้ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็มีเหตุการณ์มากมายครับเปลี่ยนแปลงภายในหนึ่งอาทิตย์นี่เรียกว่าเยอะมากเลยครับนะครับอ่านะครับก็สวัสดีครับครับอ่าสำหรับท่านที่ติดตามเพจอยู่นะครับแล้วก็ติดตามไลฟ์สดอยู่นะครับก็วันนี้ครับมีอัปเดตราคาปุ๋ยนะครับนะฮะท่านที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามเพจด้วยนะครับบางคนเนี่ยนะครับเข้ามาดูนะครับแต่ว่าพอออกไปแล้วเนี่ยไม่ได้กดติดตามไว้นะครับใน YouTube ก็ช่วยกดติดตามไว้ด้วยนะฮะเพราะว่าเวลาผมมาอัปเดตราคาเนี่ยนะฮะเอ่อมันจะขึ้นแจ้งเตือนท่านเลยนะครับว่ามีการอัปเดตราคาอีกแล้วนะครับหรือว่าผมไลฟ์สดอีกแล้วนะฮะตอนนี้นะครับอ้าวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะครับสถานการณ์ต่างประเทศครับตอนนี้นะครับบางคนบอกถามว่าต่างประเทศเกี่ยวอะไรกับบ้านเราเกี่ยวครับบ้านเราไม่ได้ซื้อปุ๋ยเข้าเออไม่ได้ทำปุ๋ยเองนะครับไม่ได้ผลิตปุ๋ยนะครับก็นำเข้ามานะครับโดยเฉพาะจากโซนยุโรปนะครับรัสเซียนะครับเรานำเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็ไม่ได้ผลิตเองนะครับราคาปุ๋ยเนี่ยมันก็ต้องอ้างอิงจากต่างประเทศนะครับนะครับตอนนี้ก็รัฐบาลก็อาจจะอน็อตเหยียบมาหน่อยครับเดี๋ยวชนนี่ก็พยายามนะนะครับตามที่ปรากฏเป็นข่าวนะครับก็คืออย่างที่ร้านเนี่ยนะครับก็มีท่านรองผู้ว่านะครับเข้ามาเยี่ยมเหมือนกันนะครับพาณิชย์จังหวัดก็เข้ามานะครับช่วงนี้นี่ถี่ครับก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีสอบถามราคาบ้างนะครับแต่ว่าภายในอาทิตย์ที่แล้วนี่เข้ามาเยี่ยมเลยนะครับก็มาดูสต็อกครับว่าแต่ละร้านมันมีการกักตุนสินค้ากันมากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะว่าการกักตุนสินค้าเนี่ยมันมีผลกระทบต่อเกษตรกรนะครับก็คือก็ตามที่เห็นนะครับเพราะว่าผมไลฟ์สดกันประจำอยู่แล้วนะครับในโกดังผมเนี่ยมีไม่เกิน สามพัน ลูกอะรวมรวมทุกยี่ห้อนะ สถานการณ์ต่างประเทศตอนนี้ก็การเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนมันพลิกไปพลิกมาครับ มันไม่มีความน่าเชื่อถือใน ในเรื่องที่ว่ามันจะเป็นไปได้และคาดเดาได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันคาดเดาไม่ได้นะครับ สินค้าที่นำเข้ามาตอนนี้ก็เรียกว่า แทบจะทุกโรงงานนะครับ ไม่มีสต็อกอยู่แล้วนะครับ ใครที่รอบอกว่าเออ อยากรอราคายูเรียนะครับ จะรอให้ลงมาผมบอกได้เลยนะครับ ภายในเมษาเนี้ย น่าจะถึง พันหกร้อย ด้วยซ้ำนะครับ พันหกร้อย เดี๋ยวคน เดี๋ยวเขาจะแจ้งราคามาประมาณวันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่ง นะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาแล้วนะครับ อืม ตอนนี้ iPad ผมน่าจะ มองไม่เห็นอะไรเลย เพราะว่า สัญญาณ iPad น่าจะ ไม่ดีครับ Wi-Fi ใช้ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวขอน้องขอที่น้อง เดี๋ยวนะ อ่า สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เอ่อพี่อาร์ตนะครับ <laughs> มี พี่เตยเตยถามว่ามีอะไรแจกบ้าง <laughs> สวัสดีพี่อาร์ตนะครับ พี่อาร์ตพี่เตยเตยอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ มีครับมีแจกแน่นอนครับ สวัสดีพี่เก่งครับ พี่เก่งจากสกตนะครับ สกตสิงห์บุรีนะครับ อ่า พี่พี่กามศูนย์ศูนย์หกสิบ ศูนย์ศูนย์หกสิบเนี่ยอ่า ทั้งปุ๋ยเม็ดนะครับ แล้วก็ปุ๋ยเกล็ดนะครับ ผมบอกเลยขาดหมดนะครับ ขาดหมด เพราะว่าอย่างที่แจ้งไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็คือ ศูนย์ศูนย์หกสิบ นะครับ สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ หรือแม้กระทั่ง สี่สิบหก ศูนย์ศูนย์ เนี่ยครับของกระต่ายนะครับ ตอนนี้แทบจะมีเหลืออยู่เจ้าเดียวที่จำหน่ายตอนนี้นะครับ เขาเอาไว้ผสมนะครับ ผสมเป็นปุ๋ยเบ้านะครับ ใบเบ้า ใบเบ้าเป็นอะไรเบ้าเป็น สิบหก แปดแปด เป็น ยี่สิบ แปดแปด เป็น สิบแปด แปดแปด นะครับ เพื่อเอาไว้ขายปุ๋ยสูตรตัวอื่นนะครับ ไม่งั้นเขาไม่มีขายเลยนะครับพี่ เขาจะไม่มีปุ๋ยตัวเอ่อพวกสามสูตรนะครับ เอาไว้ขายนะครับ เพราะว่าถ้าขายแต่แม่ปุ๋ยหมดเนี่ยแม่ปุ๋ยมันขาดตลาดอยู่แล้วนะครับ ในตลาดตอนนี้นะครับ อ่านะครับ ผมแกล้งบ้ายืนซักผ้าอยู่หน้าเซเว่นเอาได้ <laughs> พี่ชื่อเท่มากเลยพี่ มีพันธุ์ข้าวปลูกไหมมีครับพี่มีอ่าช่วงนี้พันธุ์ข้าวปลูกก็ นะครับข้าวหอมเนี่ยอ่ะผมอัปเดตราคาพันธุ์ข้าวปลูกให้นะครับ ข้าวหอมปทุมนะครับ ขายกันล่าสุดอยู่ที่ ตันละ เก้าพัน นะครับ มี เก้าพันสองร้อย มีนะวันก่อนผมไปนะครับ แล้วก็ข้าวธรรมดาเนี่ยอยู่ที่ แปดพัน นะครับ แล้วก็ ข้าวปลูกอ่านี่ข้าวปลูกแล้วนะข้าวปลูกอยู่ที่นะครับ วันก่อนเนี่ยศูนย์เนี่ยมีจำหน่ายที่ศูนย์ราชบุรีแล้วก็ศูนย์ลพบุรีนะครับ อ่าแต่ไม่แน่ใจว่าศูนย์ราชบุรีของหมดยังนะฮะ หมายถึงเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยจะมีจำหน่ายเป็นกระสอบศูนย์เนี่ยนะฮะเป็นศูนย์ราชบุรีนะครับแล้วก็ศูนย์ลพบุรีนะครับตอนนี้ที่ศูนย์ราชบุรีเนี่ย สินค้าผมไม่แน่ใจน่าจะหมดแล้วนะครับก็เหลือที่ศูนย์ลพบุรีนะครับใครที่อยากได้เมล็ดพันธุ์ข้าวของศูนย์นะหอมปทุมนะนะครับเขาเปิดจำหน่ายนะครับที่ลองโทรไปเช็คก่อนนะลองโทรไปเช็คก่อนนะครับที่ศูนย์ราชบุรีกับศูนย์ลพบุรีนะครับ ส่วนศูนย์ชัยนาทนะครับศูนย์ชัยนาทที่ห่างน้ำเนี่ยนะครับ ตอนนี้เขาเขาไม่ผลิตแล้วนะฮะเขาไม่มีเขาไม่มีจำหน่ายนะครับหอมปทุมนะครับเฉพาะตัวหอมปทุมนะครับ อ่า พี่ๆที่เข้ามาแล้วนะครับ <coughs> อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาผมไลฟ์สดเนี่ยผมแจ้งราคาปุ๋ยราคาพันธุ์ข้าวนะครับ ก็มันจะมี pop-up แจ้งเตือนพี่อะเด้งมาปึ้งอ่าตอนนี้มีเพจร้านจันทวัฒน์นะครับหรือว่าเพจปุ๋ยยานาดีดี ดอทคอม เนี่ยเขามีไลฟ์สดนะครับแจ้งปรับราคาสินค้านะครับ พันธุ์ข้าวปลูกตอนนี้ก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่หน้าหน้าหน้าลงในฤดูกาลนี้นะครับฤดูกาลที่จะหน้าร้อนเนี่ยเมษาเนี่ยหลังเมษาเนี่ย บางท่านเขาก็จะเล่นถ้าใครทำก่อนช่วงนี้ก็จะเล่นข้าวเบาหกหนึ่งแปดเก้านะครับ แปดเก้าก็น่าเล่นอยู่นะครับถ้าจะถัดไปก็จะเป็นพวกบางคนก็จะเล่นหอมปทุมได้นะครับ นะครับถ้าถ้าเป็นหลังเมษาเนี่ยนะหลังเมษานะถ้าหอมปทุมอาจจะช้าไปหน่อยแล้ว ต่อช่วงนี้น่ะคนหาหอมปทุมเยอะนะครับ เพราะว่าทำก่อนนะครับ ทำก่อนนะครับ อ่าพี่ๆที่เข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราอัปเดตราคาตัวยูเรียก่อนเลยนะครับ ยูเรียล่าสุดนะครับ ผมเอาตั้งแต่เมื่อประมาณสัก วัน วันพุธวันพฤหัส ที่แล้วนะครับ ยูเรียเนี่ย ไล่มาเลยตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ โดดเลยนะ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ จนถึงตอนนี้นะครับ บางร้านเนี่ยขาย หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันหกร้อย แล้วนะครับ นะครับเกษตรกรถามไอ้ยะ หนึ่งพันหกร้อย ไหวไหมเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย ไหวไหมนะครับ แต่ว่านะครับแต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยนะครับอย่างที่ร้านเนี่ย ก็ ยังมีจำหน่ายนะ ในราคา พันสี่ร้อย ปลายๆด้วยนะครับ คือไอเราก็มันไม่ได้อยากขึ้นตามนั้นนะครับ แต่ถามว่าจริงๆแล้วนะครับ ผมก็จะจำกัดจำนวนนะ ใครที่เข้ามาซื้อนะครับ ก็ขอตอนนี้นะครับ แบ่งๆกันนะครับ เพราะไม่งั้นผมขายเท่านี้ใครก็เหมาหมดนะครับ แล้วก็อย่างตัว สิบหก แปดแปด นะครับ ที่ลงอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คุยกันไว้แล้วว่านะครับ อันเนี้ย มีก็มีแค่สิบกว่าตันเท่านั้นเองครับที่เข้ามานะครับ ก็อาจจะขายไม่เกินพันด้วยซ้ำนะครับ ยังคุยกันอยู่นะครับว่าเดี๋ยวต้องแบ่งๆกันนะครับ ใครที่จะเข้ามาที่ร้านนะครับ ผมขายให้ในราคาที่ไม่เกิน หนึ่งพัน แล้วกันนะครับ ตัว สิบหก แปดแปด เนี่ยนะครับ แล้วก็ ยูเรียเนี่ยนะครับ แบ่งกันนะครับ ให้แบ่งกันนะครับ ราคาอยู่ไม่เกิน พันสี่ร้อย ไม่เกิน พันห้าร้อย นะครับ ไม่เกิน พันห้าร้อย นะครับ บางคนบอกรอรอจะรอก็คือผมว่านะครับ ตอนนี้มันมีอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือ ปุ๋ยแพงกับปุ๋ยไม่มีขายนะครับ ถ้าคือถ้ารอก็จะแพงไปกว่านี้ไปเรื่อยๆ จนถึงเดือน ผมให้ถึงปลายเดือนเมษานะครับ ปลายเดือนเมษาแล้วหลังเมษาเนี่ย มาว่ากันอีกที ถ้าถามว่า เมษาแล้วไป มิ มิถุนาเนี่ย คำตอบตอบได้ไหม ผมว่ายังก้ำกึ่งยังฟันธงไม่ได้เลย ผมก็คิดว่ายังไปอยู่ ราคายังไปอยู่ ไปถึงเท่าไหร่ สองพัน เป็นไปได้ไหม ในมุมตอนนี้ถ้ามันไปแบบนี้มันถึง สองพัน นะครับ สองพัน นะครับ พี่บอก สองพัน ไหวเหรอ สองพัน ถ้าไม่ซื้อตอนนี้ คือผมก็ไม่ได้ว่าอยากจะต้องให้เฮ้ย เออ เชียร์ให้ซื้อหรือเปล่านะครับ ไอ้ที่กลัวตอนนี้คือกลัวมันไม่มีขายเท่านั้นเองครับ กลัวไม่มีของนะครับ เออพอไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่ยาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยไอ้ผลผลิตเรามันก็ได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ <laughs> พี่พัฒนาสั่งยูเรียสิบสี่กระสอบ แต่พี่เข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับ เข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับ อ้าว เดี๋ยวอัปเดตอีกตัวหนึ่งครับ ตอนนี้ ยี่สิบแปดแปด นะครับ ยี่สิบแปดแปด นะครับ ตอนนี้ที่ร้านนะครับ น่าจะมี เอ่อ เหลืออยู่ไม่เท่าไหร่นะครับ มีใครสอบถามตัวไหนเพิ่มเติมไหมนะครับ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ก็พัน หนึ่งพันต้นๆนะครับ หนึ่งพันต้นๆนะครับ เอ่อ ร้านค้าที่อยู่ใกล้บ้านนะครับ ก็ลองสอบถามดูนะครับ เอ่อ ว่าโอเคไหม ตอนนี้ราคาพอจะไปได้ไหมนะครับ อ่า แล้วผมแนะนำอีกตัวเนี่ยครับ ยี่สิบเจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ยู ซี เอส นี่นะครับ ตัวนี้เป็นปุ๋ยใส่ไม้ผลนะนะครับ ปุ๋ยใส่ไม้ผล ซึ่งปกติเนี่ยมันแพงมากนะครับ แพงมากนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าบริษัทชาลีเฟสนะครับ เป็นผู้จำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ เขาไม่ได้ปรับราคาขึ้นนะครับ เพราะไม้ผลเนี่ยยังไม่ได้ใช้นะครับ ถ้าใช้เนี่ยผมบอกเลยไปไกลมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ บวก สิบสอง แคลบวก เจ็ด เอส นะครับ ตัวนี้ครับ อ่า ใครที่เคยใช้แล้วนะครับ เรียกว่าขอจองกันนะครับ ขอจองแต่ว่าทางร้านเนี่ยไม่ได้ให้จองนะครับ ก็คือต้องมารับเลยนะครับ ไม่งั้นมันไม่มีของนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำอีกหนึ่งตัวนะ ใส่ได้หนแรกหนเดียวนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมยังไม่ได้ลองหนสองหนสามนะครับ ผมกล้ายืนยันเลย หนแรกหนเดียวนะครับ ให้หนแรกหนเดียวนะครับ แล้วราคาตอนนี้นะครับ ปกติเนี่ยมันแพงมากนะครับ แพงจนที่เรียกว่ายูเรียเนี่ยมัน มันเคยแซงยูเรียไปอีกนะครับ แต่ว่า ด้วยด้วยความที่ว่าไม้ผลเขายังไม่ใช้นะครับ ยังไม่ใช้นะครับ ตอนนี้นะฮะ ราคามันอยู่ที่ ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบต่อกระสอบ แต่ว่ามันเป็นกระสอบ ยี่สิบห้า โลนะ ห้าร้อยแปดสิบ นะครับ สองลูก ห้าสิบ โล เท่ากับยูเรียหนึ่งลูกนะครับ มันก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ถ้าเทียบกับยูเรียแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย อันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ผมว่าน่าจะปรับขึ้นเป็น เอ่อ หนึ่งพันสองร้อย เร็วๆนี้สำหรับตัว ยู ซี เอส เนี่ยนะครับ ยูเรียนะครับ อัน ไอ ไอตัวนู้น สี่หกศูนย์ศูนย์ ยูเรีย แต่อันเนี้ย ยี่สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ ยู ซี ยู ซี เอส เขาจะมีบวก สิบสอง สิบสอง นี่บวก สิบสอง นะครับ เนี่ยผมชี้ให้ดูนะครับ บวก สิบสอง ซี เอ โอ นะครับ แคล บวก เจ็ด เอส เนี่ยครับ ใครที่เคยใช้แล้วนะครับ ผมบอกเลยคนที่อยู่ นนทบุรีนะครับ นะครับ แกเข้ามาซื้อไปรอบนึงนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะแกขอจองในนี้ผมก็ไม่ได้ให้แกด้วยนะครับ แกก็เลยขับรถมาเอานะครับ วันก่อนมี อะไรนะ นครปฐมเนาะ อ่า นครปฐม นครปฐมก็เอาไปใช้นาแกเยอะนะครับ แกบอกว่าที่นู่นแพงแล้วนะครับ ที่นี่ก็ยังราคาถูกอยู่นะครับ ผมแนะนำนะ ตัวนี้หนแรกนะครับ หนแรกใช้ได้เลย นะครับ ก็เดี๋ยวผมอัปเดตอีกตัวหนึ่งครับ สิบหกแปดแปด กระต่ายนะครับ อ่า ตัวนี้ครับ สิบหกแปดแปด กระต่ายนะนะครับ ผมก็มีของอยู่เนี่ย มีแค่นี้แหละครับ ไม่มีละ หมดแล้วนะครับ หว่านหนสองหว่านหนสองนะ นะครับ ใครที่เคยใช้อยู่นะครับ ก็เรียกว่าถ้าหว่านหนแรกได้ไหมหว่านหนแรกมันจะไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่ แต่ถ้ามันไม่มีก็ต้องใช้แล้วล่ะไม่มีก็ต้องใช้นะครับ ส่วน สิบหกแปดแปดเนี่ยนะครับผมอย่างที่ผมแจ้งนะครับ สิบหกแปดแปด มาบินนะครับ สิบหกแปดแปด มาบินนะครับผมมีอยู่เท่านี้จริงๆนะครับหมดแล้วหมดเลยเหมือนกันครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ ถ้าเข้ามาให้ราคาไม่เกิน หนึ่งพัน ครับ อ่าเดี๋ยวต้องคุยกับน้องๆไว้ว่าราคานี้ราคาพิเศษนะครับถ้าเกิดเข้ามาจากไลฟ์สดนี่บอก ถ้ามาจากไลฟ์สดนะครับถ้ามาจากให้จากไลฟ์สดเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับอ่าถ้ามาจากไลฟ์สดมาที่หน้าร้านเลยนะครับถ้ามาจากไลฟ์สดนะครับบอกว่าเอ่อมาจากไลฟ์สดมาเอา สิบหกแปดแปด มาบินเดี๋ยวให้น้องให้ราคาพิเศษเลยนะครับ ตอนนี้ขึ้นทุกอย่างครับ ขึ้นทุกอย่างข้าวปลูกก็ขึ้น แต่ข้าวเปลือกไม่ขึ้นทันทีอ๋อข้าวเปลือกขึ้นแล้ว นะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับวันนี้เกี่ยวกันก็มี เก้าพัน เก้าพัน แล้วนะครับ เก้าพัน แล้ว อ่าพี่ปองพี่ปองบอกว่าเสียดายผมอยู่จันทบุรีชอบปุ๋ยร้านนี้มีหลายสูตรแนะนำดี นะครับคอยเคยอุดหนุนปุ๋ยเกตอ่าใช่ครับพี่ปองนะครับ ปุ๋ยเกตก็ขาดตลาดนะครับพี่อ่าช่วงนี้ศูนย์ศูนย์หกสิบไม่มีของเลยนะครับ ปุ๋ยเกรดนะเป็นเป็นเป็นสำหรับฉีดนะครับ ท่านที่เข้ามาแล้วนะครับผมไลฟ์สดนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด อ่าสำคัญเลยนะครับกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพราะว่าผมไลฟ์สดทุกครั้งเนี่ยจริงๆอ่ะปุ๋ยมันขยับแทบจะทุกวันเลยนะครับ เออมัน มันก็เลยอาจจะ ไม่ได้มาไลฟ์สดทุกวันนะครับ ช่วงนี้เป็นอาทิตย์ละครั้งอยู่นะครับแต่ว่าราคานี่โอ้โหขึ้นทุกวันเลยครับ อ้าวไปแจกของกันดีกว่าเนาะไปแจกของกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวตามมาเลยนะครับ วันนี้น่าจะเป็นเสื้อยืดแขนยาวนะครับเพราะว่าท่านที่ชมอยู่นี่ก็ เกือบหกสิบท่านแล้วอ่ะมีลูกค้าหน้าร้านด้วยนะครับ อ่ะขอ ขอเสื้อหน่อยครับ อ่า แขนยาวก็ได้ครับเสื้อแขนยาวหน่อยนะครับแจก แจกลูกเพจหน่อย ทำนาเหรอครับพี่ อยู่แถวไหนครับเนี่ยพี่
พรหมบุรีฮะ
อยู่พรหมบุรีอ๋ออันนี้มารับอะไรดีพี่วันนี้
ปุ๋ยรอบสองครับ
อ๋อรอบสองแล้วเป็นไงบ้างพี่ปุ๋ยแพงไหม
โอ้โห
<laughs> เออพี่หัวเราะ ช่วงนี้ มีเกี่ยวไปบ้างยังราคาเท่าไหร่พี่
ตอนนี้ก็ เก้าปทุมธานีมันเก้าพันห้า
ว้า นี่เก้าพันห้าแล้วนะ
ครับ
เออพี่คิดว่าจะถึงหมื่นไหม
ไม่แน่ใจ
อ่าแล้วข้าวธรรมดารู้ไหมครับราคาเท่าไหร่
ธรรมดาก็ประมาณเจ็ดพันห้า เจ็ดพันหก
อ๋อแสดงว่าข้าวขึ้น แล้วสู้ราคาปุ๋ยไหวไหม
ลงกันเอา
<laughs> โลเบาอ่าเอาวันนี้เอาอะไรไปพี่
ยี่สิบ ยี่สิบแปดแปด
อ๋อยี่สิบแปดหวานผลสองนะอ่าเคยใช้อยู่มั้งฮะครับ ของนกปากห่างเนาะนะครับยี่สิบแปดเขียวดีไหมพี่
ก็ใช้ได้ครับ
อ่าเนี่ยครับ ขอบคุณมากครับพี่อ่า อ้าวได้เสื้อมาแล้วเอ้ยคุณ คุณภรรยาครับ ขอขอขอเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อยครับ อ่าเพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับเอาแจกเสื้ออีกแล้วนะครับแจกเสื้ออีกแล้ว นะครับอันนี้แจกเสื้อแขนยาวเนาะสีแดงนะ อ่ะด้านหน้าด้านหน้า
อ่า อันนี้ด้านหน้านะคะ เป็นโลโก้ นาดีดี ดอท คอม นะคะ เป็นแขนยาวคอปก
อ่า
ใส่สบาย
ขอปกขอวีปกขอวีปก
ใช่ ตากแดดไม่ร้อน
อ่าเนี่ยอยู่กลางทุ่งนานะถ้าเป็นลมเป็นแรงไปเอาเสื้อโบก
เห็น เห็นตั้งแต่ห้ากิโลเมตรแล้ว
เห็นเลยเพราะว่าน้ำจะโทนเขียวเหลือง
ด้านหลังก็จะเป็นโลโก้นาดีดีเหมือนกัน
อ่า
จ้ะ แจกกี่ตัว
อ่าหนึ่งตัวก่อนสีแดงคำถามคำถามนะครับคำถาม เอ่อเมื่อกี้ผมสัมภาษณ์พี่เขาไปเพิ่งเมื่อกี้เลยอ่าใครที่เข้ามาที่หลังก็ ฟังเลยเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าเขาหอมเขาเกี่ยวไปราคาเท่าไหร่อ่า
อืม
ตอบมาเลยครับคนแรกได้เสื้อไปเลยครับ อ่ามีไหมมีไหม
มีมีใครไหม ข้าวหอมเมื่อกี้ลูกค้าคนเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
อ่าข้าวหอมปทุมข้าวหอมปทุมพี่นันทพัฒน์พี่บอกเจ็ดพันห้าไม่ใช่ไม่ใช่พี่เกือบถูกแล้วเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อ่ะ
พี่อะไรนะ
เมื่อกี้ผมผมสัมภาษณ์ลูกค้าไปอ้าวพี่พี่รักพี่รักพี่รักบอกเก้าพันห้า
อืม
อ้าวได้ไปแล้วให้พี่รักไปนะครับโอ้พี่ปองช้าไปนิดเดียวครับ <laughs> นะครับ อ้าว
พูดถึงว่าราคาดีนะคะ
อันนี้
ตอนนี้ข้าวราคา ข้าวราคาโอเคนะ แต่ ปุ๋ยยา
อืมแต่ราคายามก็ ขึ้นตามผมกลัวว่าจะไม่มีของขายด้วยนะครับเอาด้านหลังด้านหลังดูชูด้านหลังให้หน่อยด้านหลัง อ่า อันนี้พี่พี่นั้นพี่พี่พี่อะไรได้ไปนะ พี
พี่รักอะไรนะชื่อพี่รักอะ
่ พี่รักพี่รักพี่รักนะครับอ่าพี่รักอ่ะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งคำถามนะครับอีกหนึ่งคำถามอีกหนึ่งตัวอันนี้เป็นสีโอ้โหสี เรียกว่าบานเย็นเลยนะครับพาสเทลเลยครับ เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมแต่วันนี้คอจะสีเหลืองนะครับแจกสองตัวนะครับ อ่าคำถามคำถาม เอาคำถามเมื่อกี้นี่แหละนะครับ ผมสัมภาษณ์พี่เขาไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ พี่เขาบอกว่าเขาใช้ปุ๋ยสูตรอะไรนะครับอ่าเขาซื้อปุ๋ยสูตรอะไรเมื่อกี้นี้นะครับเพิ่งถามไปเลยนะครับ ใครตอบได้มั้งครับ รับเสื้อไปเลยครับหนึ่งตัวครับผมอ่า
ตัวนี้มีกระเป๋าด้วย
มีกระเป๋าด้วยมีกระเป๋าด้วยอ่าพี่ให้หนึ่งท่านนะครับ ให้หนึ่งท่าน เพราะว่าเพราะว่าอ่าได้แล้วได้แล้วขอขอขอสงวนสิทธินะพี่รักนะ
ใช่ใช่
อ้าวพี่สหัสทองทรงอ่าพี่สหัสซองทงอ่าพี่สหัสครับ เอาให้พี่สหัสทองทรงนะทองทรงนะครับ
แอดมินแอดมิน
แอดมินแอดมินทักไปด้วยนะแอดมินทักไปแล้วนะครับ
ทักไปนะคะ
ก็เดี๋ยวแอดมินเขาขอชื่อที่อยู่นะครับ ไม่ต้องส่งมาหน้าโพสต์เนาะนะครับ ไม่ต้องส่งมาหน้าโพสต์ ก็สำหรับวันนี้นะครับ มีมีอะไรแจกอีกไหมมีไหมมีแจกไหม
เดี๋ยววันที่สิบหก
เอาวันที่สิบหกวันที่สิบหกวันที่สิบหกเนี่ยมันเป็นวันสงกรานต์นะครับ ที่นี่ก็จะมีจัดงานด้วยนะครับ แล้วก็เออ
ไลฟ์สด
เรามีไลฟ์สดนะครับ
แจกของรางวัลแล้วก็
อ่าจะน่าจะเป็นของใหญ่ด้วย
ใช่ใช่เดี๋ยวลองมาติดตามว่าจะแจกอะไรนะคะ
อ่า แต่ว่าก่อนหน้านี้ก่อนวันที่สิบหกเนี่ยผมก็จะมีไลฟ์สดเนี่ยแจ้งข่าวอัปเดตราคาปุ๋ยอัปเดตราคายาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้บางคนถามอ๋อนี่อีกเรื่องนึงจะบอกดีไหมเดี๋ยวร้านค้าจะโวยวายกัน รีบบอกก็ยังขายกันไม่หมดเลย
ตัวไหน
ไกลโฟเซตกับพาราเอ้ยไกลโฟเซตกับกลูโฟซิเนต
อ่าได้แจ้งข่าวลูกค้าได้
อ่ะอ่าเอาง่ายๆเนาะเอาง่ายๆก็คือตอนนี้มันยังเป็นที่รู้กันในแค่วงการเฉยๆนะครับ แต่ว่าใครที่เป็นเกษตรกรนะดูไลฟ์สดนี้แล้วก็ถือว่าได้ประโยชน์ไปแล้วกันเนาะนะครับ เพราะว่า
เป็นการแจ้งข่าวสารกันน่ะ
ก็จะมี อยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าท่านนะที่เหลืออยู่ตอนนี้นะครับ ยี่สิบห้า ท่านนะครับ ใครที่ใช้กลูโฟซิเนตกับไกลโฟเซตอยู่นะครับ ตอนนี้ท่านจะมีทางเลือกทางเลือกมากขึ้นนะครับ
อืม
เพราะว่าราคาผมบอกแค่นี้ก่อนละกันเนาะราคากลูโฟซิเนตกับราคาไกลโฟเซตอ่ะมันจะใกล้กันมากนะครับ ท่านสามารถเลือกเลือกซื้ออะไรก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ
สามารถใช้แทนกันได้นะคะ
อ่าในราคาที่ใกล้เคียงกันด้วยนะครับในราคาที่ใกล้เคียงกันด้วย
ใช่ จากตอนแรกราคากลูโคซิเนตราคาเท่าไหร่คะพี่ก๊อฟ
นะครับ อ่ามันจะบอกดีเดี๋ยวร้านค้าเขาโวยวายคุณมา
เอ้า ก็ตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้ราคาหนึ่งพัน
บอกตอนนี้นะครับ
up
อ่าละจากกลูโฟซิเนตนะครับ
อืม อืม
หนึ่งพัน up นะครับ
อืม
ก็ลงมาแล้วกันดีกว่าเนาะลงมาแล้วก็ไกลโฟเซตก็ถือว่าพอจะแตะต้องกันในให้มันมีทางเลือกอะซ้ายขวาได้เลยนะครับ
ใช่
ราคามันไม่หนีกันมากแล้วนะครับ
คือเรียกได้ว่าราคาใกล้เคียงกัน
อ่านะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตาม เอ่อเพจไว้แล้วก็ในช่อง YouTube ก็กดติดตามมาให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมไลฟ์สดเนี่ยมันจะมี pop-up แจ้งเตือนว่า เด้งขึ้นมาปึ้งนะครับเพจไลฟ์สดแล้วนะครับ แจ้งอัปเดตราคาสินค้านะครับ ท่านจะไม่พลาดราคาสินค้าเลยนะครับ ว่าท่านจะต้องไปซ้ายหรือขวานะครับ เพราะว่าเพจเราแจ้งเหตุการณ์ล่วงหน้าไว้แล้วนะครับ นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมกับน้ำหวานนะครับ ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ